ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน THAI IRON WINGS ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง Ghader เงาอสูรเหนือเสียงแห่งอิหร่านในสงครามกับอิสราเอล บทนำ การถือกำเนิดของสงครามความเร็วเหนือเสียงในตะวันออกกลาง สมดุลทางทหารในตะวันออกกลางได้เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงจากการมาถึงของเทคโนโลยีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง Hypersonic Missiles โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดตัวของขีปนาวุธ Ghader ของอิหร่าน ซึ่งถือเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์รุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทะลวงระบบป้องกันขีปนาวุธชั้นสูง เช่น Iron Dome David's Sling และ ARROW สาม ของอิสราเอล ด้วยความเร็วที่สามารถทะลุแมสสิฟและความสามารถในการเลี้ยวหลบระหว่างการเข้าสู่เป้าหมาย ขีปนาวุธ Ghader ได้กลายเป็นพลังสำคัญที่เปลี่ยนแปลงทิศทางของสงครามในภูมิภาค บทความนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของ Ghader ตั้งแต่คุณสมบัติทางเทคนิคเป้าหมายยุทธวิธีในการใช้ในสนามรบความสำเร็จในการทำลายเป้าหมายไปจนถึงบทบาทสำคัญในความขัดแย้งระหว่างอิหร่านและอิสราเอล ขีดขีดขีด บทที่ หนึ่ง แนวคิดทางยุทธศาสตร์และจุดกำเนิดของ Ghader นโยบายขีปนาวุธของอิหร่าน อิหร่านต้องเผชิญกับข้อจำกัดจากการคว่ำบาตรระหว่างประเทศและการขาดแคลนอากาศยานรบที่ทันสมัย ทำให้รัฐบาลอิสลามแห่งนี้มุ่งพัฒนาอาวุธขีปนาวุธเป็นเครื่องมือหลักในการยับยั้งและตอบโต้ ขีปนาวุธ Ghader จึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการในการทะลวงระบบป้องกันที่ล้ำสมัยของอิสราเอล จากขีปนาวุธธรรมดาสู่ไฮเปอร์โซนิก Ghader ไม่ใช่การสืบทอดเพียงแค่ทางเทคนิคจากชาฮาบหรือฟาตาแต่เป็นวิวัฒนาการเชิงยุทธศาสตร์ มันถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ภายในไม่กี่นาทีหลังจากยิง พร้อมทั้งหลบหลีกระบบป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูง โดยอาศัยการสนับสนุนทางเทคนิคจากพันธมิตรอย่างรัสเซียและจีน ขีดขีดขีด บทที่ สอง คุณสมบัติทางเทคนิคของ Ghader ความเร็วและพิสัยการยิง ขีปนาวุธ Ghader มีความเร็วเหนือแมสสิบถึงสิบสอง หรือกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงครอบคลุมระยะยิงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน กิโลเมตร สามารถโจมตีเป้าหมายทั่วอิสราเอลได้ภายใน สี่ถึงห้า นาทีหลังจากถูกยิง ความเร็ว มากกว่าแมสสิบ พิสัยยิง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน กิโลเมตร การบิน เส้นทางกึ่งบาลิสติก ควอชีบาลิสติก พร้อมการเลี้ยวหลบในระยะสุดท้าย ระบบขับเคลื่อนและการนำวิถี ระบบขับเคลื่อน ดินปืนแข็งแบบสองขั้น หัวรบ Glide Vehicle มีระบบระบายความร้อนขั้นสูง ระบบนำวิถี ระบบ ไอ เอ็น เอส ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ การเลี้ยวหลบ เปลี่ยนทิศทางในช่วงปลายเพื่อหลบเลี่ยงการสกัด หัวรบและพลังทำลาย ประเภทหัวรบ ระเบิดแรงสูง ฮี สะเก็ดระเบิด และแบบ อี เอ็ม พี น้ำหนักหัวรบ สี่ร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัม รัศมีทำลาย กว้างพอสำหรับทำลายฐานทัพขนาดใหญ่หรือศูนย์ควบคุมการรบ ขีดขีดขีด บทที่ สาม เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เป้าหมายหลักในอิสราเอล หนึ่ง ระบบป้องกันภัยทางอากาศ Arrow ลบสาม Iron Dome David's Sling สอง ฐานทัพอากาศ เนเกฟ พาลมาชิม ฮัตเซริม สาม ศูนย์บัญชาการ เบียชีบา เทลอาวีฟ สี่ โครงสร้างพื้นฐานยุทธศาสตร์ โรงไฟฟ้า ศูนย์สื่อสาร ฐานข้อมูล ผลกระทบเชิงจิตวิทยา การมีอยู่ของ Ghader ได้สร้างผลกระทบทางจิตวิทยาต่อประชากรและผู้นำทางทหารอิสราเอล เกิดความวิตกกังวลในเรื่องของเวลาเตือนภัยที่แทบไม่มี และทำให้ระบบป้องกันดินแดนต้องประเมินใหม่ ขีดขีดขีด บทที่ สี่ บทบาทของ Ghader ในสงครามอิหร่านอิสราเอล การเปิดฉากในปี สองพันยี่สิบห้า ความขัดแย้งระหว่างอิหร่านและอิสราเอลได้ระเบิดออกเป็นสงครามเปิดในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า และ Ghader ก็ถูกนำมาใช้งานจริงในสนามรบเป็นครั้งแรก การโจมตีที่สำคัญ เมษายน สองพันยี่สิบห้า Ghader โจมตีเรดาร์ในทะเลทรายเนเกฟทำให้ตาบอดชั่วคราว พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ฐานบัญชาการไซเบอร์ของ ไอ ดี เอฟ ใกล้เทลอาวีฟถูกทำลาย มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า สนามบินทหารพามาชิมถูกยิงเสียหายทำให้ เอฟ สามสิบห้า ไอ ต้องพักงาน ขีดขีดขีด บทที่ ห้า ขีดความสามารถในการทำลายและความสำเร็จ สิ่งที่ถูกทำลายโดย Ghader เรดาร์หลัก สาม แห่ง ศูนย์ควบคุม หนึ่ง แห่ง จุดสั่งการโดรน สอง แห่ง อาคารเก็บ เอฟ สามสิบห้า ไอ หนึ่ง แห่ง เสียชีวิตของเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่ง ผลกระทบโดยรวม การปฏิบัติการล่าช้า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เสียงไซเรนไม่ทำงานในบางพื้นที่ การย้ายฐานบัญชาการฉุกเฉิน ขีดขีดขีด บทที่ หก ผลกระทบในระดับภูมิภาคและโลก การตอบสนองจากมหาอำนาจ รัสเซีย ชื่นชมความสำเร็จ จีน เฝ้าสังเกตเพื่อวิเคราะห์ระบบ เอ ไอ ป้องกัน สหรัฐอเมริกา ประเมินใหม่ความเสี่ยงของฐานทัพในอ่าวเปอร์เซีย การเปลี่ยนดุลอำนาจ Ghader ทำให้อิหร่านมีอำนาจในการข่มขู่และยับยั้งอิสราเอลได้อย่างมีนัยสำคัญ ไม่ว่าจะในรูปแบบสงครามเปิดหรือสงครามเย็น ขีดขีดขีด บทที่ เจ็ด การพัฒนาในอนาคต Ghader รุ่นใหม่ Ghader เอ็น สำหรับยิงจากเรือหรือเรือดำน้ำ Ghader สอง ปรับปรุงเรื่องล่องหน Ghader อี เอ็ม พี สำหรับโจมตีโครงสร้างไซเบอร์ ข้อจำกัด ราคาสูงมาก ประมาณ แปดถึงสิบสอง ล้านดอลลาร์ต่อลูก มีความเสี่ยงในการถูกตรวจพบตอนเตรียมยิง การควบคุมความร้อนในความเร็วสูงเป็นความท้าทาย ขีดขีดขีด บทที่ แปด มิติด้านมนุษยธรรมและจริยธรรม ความเสี่ยงต่อพลเรือน แม้จะมีความแม่นยำสูงแต่หากมีความคลาดเคลื่อนแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจนำไปสู่การทำลายล้างพลเรือนในเขตเมืองอย่างร้ายแรง อาวุธเชิงสัญลักษณ์ ในสื่อของอิหร่าน Ghader กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านจักรวรรดินิยม แต่ในสายตาของโลกมันคือการเปิดฉากขององค์การแข่งอาวุธที่อันตรายยิ่ง ขีดขีดขีด บทสรุป Ghader กับยุคใหม่แห่งสนามรบ ขีปนาวุธ Ghader ของอิหร่านคือก้าวกระโดดสำคัญในประวัติศาสตร์อาวุธของตะวันออกกลาง มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรแห่งการทำลายล้าง แต่คือตัวเปลี่ยนเกม ที่ทำให้ศัตรูต้องทบทวนกลยุทธ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลหรือพันธมิตรตะวันตก ด้วยความเร็วความแม่นยำและการหลบหลีกระบบป้องกัน Ghader ได้แสดงให้เห็นว่าอิหร่านไม่ใช่เพียงชาติแห่งความอดทนอีกต่อไป แต่คือพลังที่พร้อมชนและโต้กลับในสนามรบสมัยใหม่อย่างสมศักดิ์ศรี ขีดขีดขีด อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings